สวัสดีค่ะ นักเรียน วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนวิธีเพิ่มคะแนน present simple tense ในรูปประโยคปฏิเสธได้ง่ายนิดเดียวนะคะ tense นี้ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องมารู้จักการใช้ present simple tense ในประโยคปฏิเสธ ซึ่งจะมีโครงสร้างหลักๆนะคะ คือ 1. ประโยคที่ใช้ verb to be เป็นกริยาหลักนะคะ ถ้าประโยคมี verb to be verb to be นี้หมายถึง is am are นะคะ เป็นคำกริยาหลักเราสามารถใช้ not หลัง verb to be ได้เลย โดยเราสามารถเขียนย่อ is not เป็น isn't แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ย่อ are not เป็น aren't ได้ แต่สำหรับ am not นั้นนะคะ เราจะไม่ใช้รูปย่อนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของประโยค present simple tense กันนะคะว่า present simple tense นี้มีการเรียงคำอย่างไรนะคะ อันดับแรกนะคะ ตัวแรกเลยก็จะต้องเป็น subject ก็คือประธานนะคะ ประธานของประโยค I you we they he she it นะคะ ต่อไป verb to be verb to be ก็มี 3 ตัวนะคะ คือ is am แล้วก็ are ต่อไปนะคะก็คือ not นะคะคำว่า not ต่อมานะคะ object complement หรือส่วนขยายนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่เราจะต้องรู้จักนะคะ ก็คือการผัน verb to be นะคะ นักเรียนจะต้องผัน verb to be ให้ได้ก่อนนะคะ เป็นพื้นฐานเลย ประธานของภาษาอังกฤษนะคะ มีอยู่ 7 ตัวคือ I you we they he she it นะคะ I เราจะใช้กับ am you are we are they are he is she is it is หรือนักเรียนจะจำง่ายๆสั้นๆนะคะว่า he she it ใช้ is นะคะ ทีนี้สิ่งที่เราจะเรียนกันในวันนี้ที่นักเรียนจะต้องจำให้ได้นะคะ คือรูปประโยคปฏิเสธ เราจะเรียนช่องนี้กันนะคะนี่นะคะ นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะว่ารูปประโยคปฏิเสธนั้นเวลาเขียนเขียนยังไงนะคะ เช่น am not ใช่ไหมคะ เราก็จะเขียนรูปย่อว่าแบบนี้นะคะ คือเขาจะไม่มีรูปย่อนะคะ แต่จะเขียนเป็นตัวเต็มไปเลยนะคะ เฉพาะประธาน I อย่างเดียวนะคะ เวลานักเรียนเขียนมาส่งคุณครู นักเรียนต้องเขียนว่า I am not เสมอนะคะ ต่อไป you นี่ค่ะ aren't นะคะ อ่านว่า aren't a r n t นะคะ อ่านว่า aren't แล้วก็ we aren't they aren't ต่อไปนะคะ he Is not นะคะ แต่ว่าเวลาเราออกเสียงเราจะอ่านว่า isn't นะคะ isn't นะคะ He isn't, she isn't, it isn't นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างประโยคปฎิเสธนะคะ He isn't an engineer แปลว่าเขาไม่ใช่วิศวกร รูปประโยคบอกเล่านะคะ ก็มาจาก he is an engineer นะคะ ต่อไป They aren't students พวกเขาไม่ได้เป็นครู รูปประโยคบอกเล่าก็คือเดี๋ยวนะคะ รูปประโยคบอกเล่าคือ they are students นะคะ ต่อไปนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้านักเรียนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ โอเคนะคะ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ